สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire ก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันก็เข้ามาดูสักหน่อยซิมันมีอะไรใหม่ๆมาไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่มีชุดใหม่ชุดเดียวนะครับแล้วก็มาสุ่มรับชุดใหม่นะครับซิ่งล่าข้ามเวลานะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาในกิจกรรมนี้ถึงแม้จะมาช้ากว่าคนอื่นเขานะครับแต่ว่าเราก็ยังมานะ มาช้าแต่มานะจ๊ะนะจ๊ะเอาละครับผมก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนี้กันเลยครับอือหือ ซี อาร์ เซเว่น มันย่อมาจากอะไรรู้ไหมคริสเตียโนโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเอาจริงอะแล้วก็มีเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นพาหนะนะใช่ปะมอไซค์ปะนี่ครับมอไซค์ใหม่สีดำก็ดูแล้วมันก็เท่ครับมันก็เท่มันขับได้เท่าไหร่มันก็ขับได้เท่าเดิมอืมแต่เพิ่มเติมคือมันอยู่ที่ฝีมือครับเกมเนี้ย Let's go bye เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่แมตช์จัดอันดับนะครับอุ้ยผมเจอตึงอยู่นะคันตั้งสองร้อยแปดสิบหกนะครับถือว่าตึงอยู่คือผมว่าเกมนี้ต้องมีแรงแดงแน่ๆครับมาครับสำหรับชุดนี้ก็ถ้าเกิดเป็นประเทศนอกขายกันก็น่าจะขายกันถูกมากนะครับแต่ประเทศไทยไม่รู้ทำไมนะครับขายแพงตลอดเลยลงกันที่หอนาฬิกาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพี่ก็มาคนเดียว <laughs> Come on กายมาเลยหนุ่มน้อยวันนี้พี่ก็จะแบบว่าแบบออมมือให้แล้วกันนะถือว่าแบบว่าไม่อยากจะตึงอะไรมากมายเพราะว่า <laughs> ไม่ได้จับนานแต่ก็ยังตึงอยู่พี่ว่าพี่ตึงอยู่น้องๆอย่าเพิ่งแบบว่าแบบอย่าเพิ่งมองว่าเฮ้ยพี่ซีจีไม่ตึงเหมือนแต่ก่อนผมว่าผมตึงอยู่นะฟึบชึบอึ๊บโอเคมา เอ็ม พี สี่สิบ สกาก็มาเฮ้ยยิงคาล่มโอ้โหว้าวโอ้โหลงมาเพียบเลยหนึ่งหัวโอ้โหมันเข้าวงเข้าวงเข้าวงทำไมอ่ะยิงในวงเลยทำไมหรอเปิดวงหรอเราอะล้มสองอุ้ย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 ล้มสามแตกเก็บของเก็บของเก็บของสวยแตกหัวแตกปาดหัวไปอีกตัวหนึ่งวิ่งไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหนเอาเอาเอาเฮ้ยมันนั่งอยู่เฉยๆผมยิงมันไม่โดนได้ไงเก็บสี่หัวหัวสวยเก็บห้ามาดิแต่งเปล่าแตกโอ้ยนึกว่าจะตึงก็ไม่ได้แตะนานก็นึกว่าจะตึงอ่ะโอ้โหก็ไม่อุ้ยแตกโอ้โหไม่แตกว่ะอุ้ยมันหมอบมันหมอบทุกคนมันน่าจะเหลือเลือดแบบติ่งเดียวอะครับเดี๋ยวตามไปเอามันแป๊บนึงมีคนมาหาผมอ่าตามมาเดหนุ่มมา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา come on come on come on เออวิ่งมาวิ่งมานี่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 นี่แหละประคำนี่แตก แตก เฮ้ย มามาบักขำมามาอีกตัวหนึ่งมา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  คุณ <laughs> ผู้ชมครับผมว่าโหมาถึงก็เดือดเลยครับ มาเลยครับไอ้หนุ่ม แตก โหด้านล่างครับด้านล่างเดือดอยู่ไปครับไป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 หิวคิวหิวคิวหิวคิว motherfucker หุ้ย แตกหัวแตกยิงหัวด้วยเป็นไง โอเคครับ ตอนนี้โอ้โหแปด kill เว้ยต้นเกมนี้เป็นอะไรที่เดือดมากเลยนะครับคุณผู้ชม ได้สองตี้ว่ะ โอ้โหสำหรับชุดใหม่นี่ผมบอกเลยนะครับ ชิวๆ แรงกงแรงแกนจังหวะนี้ก็ไหวอะครับ วันนี้บ้าคลั่งมากยิงแบบว่าแบบไม่เลี้ยงแบบ คือแบบไม่มีเลี้ยงยิงอะคือเจอปุ๊บยิงให้ตายเลยครับไม่มีแบบว่าเล่นดอกเล่นด้วยนะฮะปกติเนี่ยเวลาเราเจอเนี่ยเราจะใจดีแบบว่าเล่นด้วยใช่ไหมรอบนี้นี่เรายิงทิ้งหมดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอยากเป็นคนที่เก้าใช่ไหม แตกสวยเก้า kill จะแอบมาเก็บของนะดูจากทรงนะจะแอบมาจะจะแอบมาเก็บของไงมันหิวของมันจะมารูดของทีหลังไงแต่พอดีเราเห็นก่อนไงคือก็เรียบร้อยครับน้องๆหนูๆพี่ก็แบบว่าแบบ <laughs> ตลกอะครับ จะมาลักไก่เก็บของเฮ้ยเห็นแล้ว รู้สึกตลก โอเคครับตอนนี้ก็เหลือยี่สิบคนนะครับทุกคนยี่สิบคนนะครับมีมีเดือดครับมีเดือดครับด้านหน้าครับ เล่นด้วยคนสิครับพี่ มาแล้วผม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 วิ่งโคตรเร็วเลย แตก แตกแตกโอ้แตกอีกสองสวย โอ้ยังมีอีกบานเลยฮะตรงนี้ยังมีอีกบานเลยครับ โอเคโอเคได้อยู่ <coughs> ไปครับ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย อุ้ย ล่วง สวย ลงอีกหนึ่งครับ ขับมาแบบนี้ก็พี่ก็ยิงสบายครับน้องๆอาร์คลันสองก็ยังแบบว่าเป็นอ๋อเป็นอาร์คที่พี่โปรดปรานอยู่นะครับน้องๆหนูๆ ล่วง เล่นตอนตีสามอะครับตอนเนี้ยตีสองตีสามอะผมพูดแค่นี้แหละ ผมว่าน่าจะแบบว่ามีพวกแบบว่าสายเก็บแรงเยอะแยะนะครับเอาจริงนะคือแบบว่าตีสองตีสามเนี่ยคนอื่นอาจจะง่วงไงแต่พี่โคตรแบบโคตรไม่ง่วงเลยตอนนี้คือแบบว่าตาแข็งมากเขากินกาแฟเข้าไป ตาแข็งมากครับตอนนี้ตาแข็งมาก พี่ตาโคตรแข็งเลยอุ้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 ย ไอ้นม อุ้ย ล่วงหัวแตกโอ้โหคมว่ะเฮ้ยวันนี้คมว่ะเฮ้ยวันนี้คมมาก วันนี้โคตรคมเลยไม่รู้ดีดอะไรเฮ้ย ล่วงโอ้โหหัวอีกแล้ว อุ้ยโดนลาดว่ะ ไอ้หนุ่มใจเย็นแน่ อืม สิบสี่คิวอันดุเดือดเลือดพร่าน ลวกโอ้โหโคตรแม่นสุดจัดประหลัดบอกมาครับชัด มาดิหนุ่ม ชุดใหม่ของพี่นอกจากจะเท่แล้วก็ แล้วก็ ตึงตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่เลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมดโอ้โหตึงอยู่ครับตึงอยู่ตึงอยู่โอ้โหเดี๋ยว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 ขอโทษครับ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 พี่ขอโทษครับ เอามันไม่ลงว่ะสามตัวเนี้ยทุกคน มันช่วยกันดีให้ไอ้นี่อันนี้อันนี้ rank Grand นะ ที่ผมเจออยู่นี่ rank Grand นะครับคุณผู้ชม rank Grand นะมันมันช่วยกันดีมากเลยมัน rank Grand เอาดิมาดิ อืมโยนระเบิดไป นี่ล่วงหนึ่ง ซ้ำ ซ้ำโอ้แตกแล้วล่วงหนึ่งอะมา มาเลยหนุ่ม เฮ้ยมันหนีมันหนีทุกคนมันหนีมันหวั่นแล้วมันหวั่นแล้วมันหวั่นแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว อุ้ยฟันหัวฟันฟันฟันอือมีดฟันเลยแล้วดับซีจีอุ้ยมีอีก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 สิบเจ็ดคิวเข้าไปแล้วฮะดีดครับดีดครับวันนี้ ดีดกาแฟ อย่าห้าวบนป้อมอย่าห้าวบนป้อมจะเอาเหรอ มาดิเปิดเปิด เปิดโดมยิง มาดิ อย่าโผล่นะโผล่โผล่มีนะโผล่มีโผล่มีหัวแตกนะยังไง บนป้อม สายเก็บแรงแน่ๆครับ ผมบอกเลยว่ามันสายเก็บแรงแน่นอนครับมันแบบว่าแบบ คือ มัน safe มากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาก่อนแล้วกันถอยมาก่อนแล้วกัน ถอยมาก่อน ป้อมมันแบบว่ามันเอายากหน่อยครับมันเอายากหน่อยนึงป้อมมันเอายากหน่อยนึง มันแบบว่าแบบ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับบนป้อมอะ เอายากว่ะ ฟาร์มของเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมว่าผมต้องกลับไปเอาพวกมันต่อครับผมว่ามันแบบ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันไม่โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดีกว่า มันจะหาว่าเรายอมมันไงทุกคนจริงๆเราไม่ได้ยอมนะครับเราแค่ถอยมาตั้งหลักเราแค่ถอยมาตั้งหลักนิดนึงนิดนึงเราแค่ถอยมาตั้งหลักอือจริงๆไม่เคยกลัวเลยไม่ได้ยอมด้วยเราแค่แบบว่าถอยมาตั้งหลักเฉยๆอุ๊ยมันมาแล้ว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  เฮ้มาดูดของเนียนๆนะ อือหัว เอามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหรอโอ้โหโอ้โหมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ซะด้วยนี่ระเบิดไป เอาระเบิดไปอุ้ย โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาว่ะทุกคน หนึ่งหัว เอาจะช่วยเพื่อนอย่างนี้ต้องโดน ฟันหัวฟันหัวฟันหัวมาดิเนี่ยหนึ่งอืมเอออืมฟันหัวทิ่มฟันหัวแหลงแกรนเออน้องๆดูแคนอะไรเนี่ย เอส จี ซี อะไรเนี่ยอุ้ยเอา สิบเก้า kill สิบเก้า kill อันแบบว่าอันโหดร้ายนะครับโหที่ซ่อมกงซ่อมเกาะยังไม่ได้อัพยังไม่ได้ทำเลยแป๊บนึงนะหนุ่มใจเย็นนะ ตอนนี้ผมกำลังจะโดนลอบสังหารนะครับ ผมต้องถอยมาก่อนนะครับคุณผู้ชมถอยมาก่อน อุ้ย อืม ไม่โดนว่ะถ้าโดนอีกชุดหนึ่งอาจจะตายนะครับเบิร์สเมื่อกี้นี้มันพลาดนิดหน่อยเฮ้ย เฮ้ย อือเรียบร้อย ยี่สิบ kill โอ้โห บอกสิว่าใครคือมาตาฟักแอนดอราชา ยี่สิบ kill หัวกี่ตัวก็ไม่รู้ไม่ได้นับคือยิงอย่างเดียวอะครับยิงอย่างเดียวเน้นเอามันครับเน้นเอามัน โอ้โห มันจัดครับคลิปนี้กระทืบไลค์กระทืบไลค์ทุกคนมันมันมัน ตอนนี้ผมก็กลัวตายอยู่นะผมก็กลัวตายนะผมกลัวพลาดอยู่พอดีว่าแบบว่าถ้าเกิดพลาดนี่ก็แบบที่ทำมานี่หมดหล่อเลยต้องที่หนึ่งด้วยคลิปนี้ถึงจะเป็นคลิปที่แบบ perfect นะครับ มันจะต้องแบบว่า perfect เออเราจะพลาดไม่ได้ทุกคนทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาแบบว่า perfect อ่ะ มันต้อง perfect มันต้อง perfect ทำยังไงก็ได้ก็ทำให้มัน perfect yeah ทำยังไงก็ได้มันให้มัน perfect perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตงแบงแบง พี เอส กูมาแรง <laughs> ผมอยากทำเพลง CGG ว่ะ CGG อนาคิน yeah อุ้ยด้านหน้าครับ airdrop ครับ airdrop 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 หนึ่งสองโอ้ล่วงเรียบร้อย ล่วงหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะเกาะเกาะจะแตกอุ้ยโอ้โหข้างบนด้วยเว้ยเฮ้ย ข้างบนด้วยเว้ยเฮ้ย อื้อล่วงข้างบนสวย ซ้ำไม่ได้ด้วยข้างบนซ้ำไม่ได้ด้วย อุ้ย อุ้ยล่วงสวยมาดิ ยี่สิบเอ็ด kill โอ้โหโดนลัดโอ้โหเกมนี้เราโดนลัดไปอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ย อืม ต้องบอกว่าเราเสียเปรียบมากๆครับเราจะต้องไปหลบหลัง airdrop ไม่โดนหัว โอเค ขอบคุณ ice wall ที่ประทานมาให้ข้า ข้าขอบคุณมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่ สี่คน แสดงว่าด้านบนน่าจะอุ้ยอุ้ย เกือบตาย เอาเอาเอาขยับแบบนี้อื้อหัว อืมล่วงสอง นี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โหล่วงไปแล้วสองครับตอนนี้มันดึงกันอยู่ครับ เจอแรงแกนสามหนึ่งวะนี่ เกาะก็ไม่มีตอนนี้แบบเรามีแต่เนื้อหนังมีมังสาโดนจะมาส่องอะไรตอนนี้ละโอ้ เราเหลือแต่เนื้อเนื้อเปล่าๆเนื้อสดๆเพรียวๆไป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 รีบขึ้นไปข้างบนก่อน อย่าให้มันรู้ตัวว่าเรามา เอ้ยมันยิงปืนฮิวกันอยู่เว้ย อุ้ย ล่วงสวย ล่วงหนึ่ง อุ้ย โอ้โหไม่ล่วงไม่แตกโอ้โหอะไรวะเนี่ยตึงว่ะ โอ้ ซี จี เจอของจริงว่ะ ซี จี เจอของจริงว่ะทุกคนเจอตึงว่ะเจอตึงว่ะเฮ้ย โอ้ไม่แตกอีกไม่แตก ไม่แตกอุ้ยมันมาแล้วอ้า ไอ้ว่าจะหมดเหลือก้อนสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โดนชาร์จด้วย มาดิ วัดกันไปเลยสามหนึ่งเว้ยเอาล่วงหนึ่งเว้ยเอาเอาเหลือสองแล้วเอาเอา เอาล่วงเอาเอายังไงเอา เหลือตัวเดียวครับตัวเดียวครับซ้ำไปก่อนเลยเจอแรงแกนเจอแรงแกนแรงแกนจริงด้วยอุ้ย
Surprise, motherfucker.
นี่ไง มาดิ มาดิครับ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ยังตึงมืออยู่นะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเป็น GTA บ้างนะครับคลิปหน้าเป็น GTA บ้าง นะครับคลิปนี้ก็ Free Fire นะครับเดี๋ยวกลับมาแบบว่าแบบลง GTA บ้างดีกว่าไว้เจอกันนะครับน้องๆหนูๆบ๊ายบาย